บทที่ หนึ่ง วิธีการเปิดบัญชีเทรด ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการเทรดกับ XM ซึ่งเราจะแนะนำวิธีการใช้งาน MetaTrader โฟร์ ให้กับท่าน วิดีโอแรกจะแสดงวิธีการเปิดบัญชีด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน และวิธีการติดตั้งแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับการเทรด เอ็ม ที โฟร์ ก่อนที่จะทำการติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ ท่านจะต้องทำการเปิดบัญชีก่อน โดยส่วนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีจะอยู่มุมบนด้านขวาของหน้าหลักเว็บไซต์ ท่านสามารถเลือกเปิดบัญชี demo หรือบัญชีจริงก็ได้ บัญชี demo คือการจำลองสภาวะการเทรดจริงโดยใช้เงินจำลอง สามารถช่วยให้ท่านเข้าใจวิธีการทำงานของแพลตฟอร์มภายใต้สภาวะตลาดจริง และสามารถทดสอบทักษะการเทรดได้โดยไม่มีความเสี่ยง ส่วนบัญชีเทรดจริงนั้น ท่านสามารถทำการเทรดด้วยเงินจริงได้บน เอ็ม ที โฟร์ เรามาลองเปิดบัญชีจริงกันเลย ทำการคลิกที่ปุ่มเปิดบัญชีจริง เพื่อเข้าสู่หน้าสำหรับการลงทะเบียนเปิดบัญชี ในขั้นตอนแรก ท่านจะต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน โดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น จากนั้นคลิกที่ปุ่มไปยังขั้นตอนที่สอง เพื่อทำการลงทะเบียน ท่านควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้กรอกข้อมูลครบทุกช่อง ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีเทรดเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด สิ่งแรกคือเลือกประเภทบัญชีเทรดที่ท่านต้องการเปิด ท่านสามารถเลือกเปิดบัญชีได้ทั้งแบบไมโครหรือ Standard สำหรับการฝากเงินนั้นเริ่มต้นเพียง ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกสกุลเงินหลักของบัญชีเทรด ในส่วนของจำนวนเงินลงทุน ซึ่งเป็นการเลือกช่วงของจำนวนเงินฝากเริ่มต้น โปรดทราบว่าช่วงของจำนวนเงินที่ท่านเลือกนี้ จะมีผลต่อขนาดของ leverage สูงสุดของบัญชีเทรด ตัวเลือกแรกคือตั้งแต่ ห้า ถึง สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ หรือเทียบเท่าในสกุลเงินหลักอื่นๆ โดยมี leverage สูงสุด แปดแปดแปด ต่อ หนึ่ง ตัวเลือกที่สองคือตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ โดยมี leverage สูงสุด สองร้อย ต่อ หนึ่ง และตัวเลือกที่สามคือตั้งแต่ หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ ขึ้นไป โดยไม่มีจำกัดจำนวนเงินสูงสุด จะมี leverage สูงสุด หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง หากท่านมีประสบการณ์การเทรดแล้ว โปรดกรอกข้อมูลในส่วนของความรู้ด้านการเทรด สำหรับขั้นตอนต่อไป โปรดกรอกรหัสผ่านที่ท่านต้องการ และทำการพิมพ์ซ้ำเพื่อยืนยันรหัสผ่าน ทำเครื่องหมายที่ช่องเพื่อยืนยันว่าท่านยอมรับและเข้าใจนโยบายทั้งหมดของบริษัทแล้ว และสุดท้ายคลิกที่ปุ่มเปิดบัญชีจริง จากนั้นท่านจะถูกนำไปที่หน้าสำหรับทำการยืนยันบัญชี ท่านจะพบกับคำแนะนำสำหรับการดำเนินการต่อไปที่นี่ ท่านจะได้รับอีเมลพร้อมกับคำแนะนำเพื่อการยืนยันบัญชีของท่าน หลังจากที่ได้รับอีเมลแล้ว โปรดคลิกที่ปุ่มยืนยันอีเมล แล้วท่านจะถูกนำไปที่หน้าพื้นที่สมาชิก ในกล่องสีเขียว ท่านจะสามารถเห็นหมายเลข เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี ของท่าน ซึ่งจำเป็นสำหรับการเข้าไปยังพื้นที่สำหรับสมาชิก ท่านสามารถกรอกรหัสผ่านที่ท่านได้เลือกไว้ และทำการล็อกอินด้วยการคลิกที่ปุ่มล็อกอิน หลังจากที่ท่านได้ทำการล็อกอินไปยังพื้นที่สำหรับสมาชิกแล้ว ท่านจะพบว่าบัญชีของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ท่านสามารถทำการยืนยันบัญชีของท่านได้ด้วยการส่งเอกสารที่จำเป็นต่างๆ เช่น ภาพถ่ายบัตรประชาชนภาพสี และสำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าหากบัญชีของท่านไม่ได้รับการยืนยัน ท่านจะสามารถล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ ได้ แต่ท่านจะไม่สามารถทำการเทรดได้ จากนั้นท่านจะได้รับอีเมลฉบับที่สอง แจ้งหมายเลข เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี และชื่อเซิร์ฟเวอร์สำหรับบัญชีเทรดของท่าน จากที่นี่ท่านสามารถล็อกอินไปยังพื้นที่สำหรับสมาชิก หรือทำการดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ได้ทันที ท่านสามารถดูแพลตฟอร์มชนิดต่างๆ และสามารถไปยังลิงก์ของแพลตฟอร์มที่ท่านต้องการ โปรดทำการเลือกระบบปฏิบัติการของท่านตามอุปกรณ์ที่ท่านใช้งาน Mac หรือ พี ซี และคลิกที่ปุ่มรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเข้าสู่หน้าที่ใช้สำหรับการดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ คลิกที่ดาวน์โหลด หน้าต่างสำหรับการตั้งค่าจะปรากฏขึ้นมา ให้ทำการคลิกที่บันทึก เพื่อบันทึกไฟล์ของท่านไปยังโฟลเดอร์ดาวน์โหลด คลิกสองครั้งที่ไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม ดอท อี เอ็กซ์ อี แล้วคลิกที่ Run เพื่อทำการติดตั้งแพลตฟอร์ม หน้าต่าง Client Terminal จะปรากฏขึ้นมา หลังจากที่ท่านได้อ่านและทำความเข้าใจกับข้อตกลงต่างๆ ให้ทำการกดที่ Next ซึ่งจะมีการทำเครื่องหมายที่กล่อง Launch Program โดยที่ท่านไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าใดๆ ก่อนที่จะทำการกดปุ่ม Next หลังจากทำการติดตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ท่านสามารถเริ่มต้นใช้งานได้โดยการคลิกสองครั้งที่ไอคอน XM บนหน้าเดสก์ท็อป จะมีหน้าต่างสำหรับให้ทำการล็อกอินปรากฏขึ้นมา จากนั้นกรอกหมายเลขบัญชีเทรด เอ็ม ที โฟร์ ในช่องล็อกอิน และรหัสผ่านในช่อง Password เพื่อทำการเปิดและเข้าใช้งานแพลตฟอร์ม ซึ่งหมายเลขบัญชีเทรด เอ็ม ที โฟร์ และรหัสผ่านนี้จะใช้ได้กับบนพื้นที่สำหรับสมาชิกและแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ โปรดใช้หมายเลขบัญชีเทรด เอ็ม ที โฟร์ ล็อกอินที่ได้รับมาจากอีเมล กรอกรหัสผ่านลงในช่องรหัสผ่าน โปรดทราบว่าในรายละเอียดต่างๆ ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กจะมีความแตกต่างกัน และโปรดเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้อง เช่น Real สำหรับบัญชีจริง และ Demo สำหรับบัญชี Demo ถ้าหากท่านไม่ทำเครื่องหมายที่ช่อง Save Account Information ซึ่งโดยปกติจะถูกทำเครื่องหมายไว้อยู่แล้ว แพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ จะไม่ทำการบันทึกข้อมูลของท่าน ซึ่งท่านจะต้องกรอกข้อมูลเพื่อทำการล็อกอินอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการรับชม